เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สี่ ในชื่อโครงการ ปลูกไผ่ มีไม้ ได้อาหาร โดยมีนายสง่าภักดี ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี นายเข็มทองใจหาญ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอนายูง นายอัมพร นนทพันธ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอน้ำโสม ในการนี้นายองค์อาจ จันทรมณี ปลัดอาวุโสอำเภอนายูง นายปกพล เครือแก้ว หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนชาวอำเภอนายูง จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมณหอประชุมที่ว่าการอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
ส่วนวัตถุประสงค์การจัดโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีความรู้ ความเข้าใจในการปลูก ดูแลรักษาไผ่ การขยายพันธุ์ไผ่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ ความเข้าใจด้านการเกษตรตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ